เอาละครับ banlist ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับ Yu-Gi-Oh! โอ ซี จี Banlist เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอาว่ากันตามตรงนะผิดหวังนิดนึงตรงที่การ์ดที่มันควรจะ limit เนี่ยค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับ เราจะได้เห็นเลยว่าจาก list เนี่ยมันควรจะมีพวกแบบ Bonfire หรือการ์ดที่มันเกี่ยวข้องกับ Fire King อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลายเป็นว่า Fire King แบนนี้รอดเฉยเลยอ่ะ แล้วมาดูครับการ์ดอะไรที่โดนแบนนะเก็บตกจาก KC Talk Live เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าขออภัยด้วยนะฮะที่เสียงของผมเนี่ยอาจจะดูเบาไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในไลฟ์ครั้งหน้านะ อ่ะ เรามาดูครับการ์ดแบนนะฮะ Hot Red Dragon Arc Fiend King Calamity ครับ ตัวนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าสมควรแก่การโดนแบนแล้วจริงๆนะฮะ เพราะว่าคือตัวมันเนี่ย ถ้าเอาเป็นแค่ deck Resonator ที่เล่นเนี่ย มันก็ยังพอได้ไง เพราะว่ากว่าที่จะอัญเชิญมันมาได้เนี่ย เงื่อนไขมันก็ค่อนข้างที่จะอาจจะดูเรื่องมากไปนิดนึงนะครับ การที่จะอัญเชิญลงมาเนี่ย มันก็คือต้องเป็น turn ที่เราจะตีจบหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ จะจบเกมอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ มันก็ต้องทำ แต่ว่าพอมันมีCrimson Dragon ออกมาเนี่ย มันก็ทำให้ สามารถอัญเชิญ Calamity ออกมาใน turn ของอีกฝ่ายได้นะครับ เรียกว่าอัญเชิญแบบนอก turn ทำให้ deck บาง deck เนี่ย ถ้าไปเจอ Calamity ที่มาจากนอก turn นะ มันอาจจะเล่นไม่ได้เลย แล้วก็มีผลต่อการแพ้ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สมควรที่จะโดนแบนครับในแบนนี้นะฮะ แต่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  ก็ต้องมาดูกันอีกว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปเนี่ย ตัว Crimson Dragon เนี่ย โดนแบนไปนะครับ Calamity จะกลับมาหรือเปล่า เออ เนี่ยต้องมานั่งลุ้นกันนะสำหรับคนที่เล่น Resonator นะครับ แต่ว่าเอาว่ากันตามตรงณเวลานี้ Calamity ต้องถอยออกไปก่อนครับ เพื่อให้ได้ใช้Crimson Dragon ก่อนนะ โอเคครับ ต่อไปครับมาดูกันที่ limit ครับ limit เนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีการ์ดที่โดนปลดออกมาหนึ่งเนี่ยถึงสามใบเลยนะครับ โดยใบแรกนะครับ เอาแบบ คาดเดาว่ามันจะต้องปลดออกมาอยู่แล้วเนาะก็คือ Redox นะครับมังกรธาตุนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่นะ เราก็คาดเดากันมาตั้งแต่ KC Talk สัปดาห์ที่แล้วและ ต่อไปก็คือพายุใหญ่ครับ ออกมาทำไมครับเนี่ย เอองงเหมือนกันนั่นน่ะสิ หรือว่าจะปลดออกมาเพื่อเอามาเล่นกับบางธีมที่กำลังจะออกของเสริมเร็วๆนี้หรือเปล่านะ เออ แถมมันยังรีธีมนั้นน่ะ มาครึ่งธีมอ่ะทุกคนใน box เดือนสองนะครับ แถมอีกตัวหนึ่งครับที่ปลดออกมาสร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคนอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือน้องอีฟครับ น้องอีฟกลับมาแล้วครับ น้องอีฟของทุกคนนะครับ แต่ว่า combo ดิสมือเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่านะน่าจะกลับมาแหละว่าว่ากันตามตรง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคริสตัลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีน้องอีฟอยู่ถือว่าโอเคยินยอมครับในการที่จะให้น้องอีฟกลับมาได้นะครับ พอไม่มีคริสตัลแล้วเนี่ยก็โอเค ต่อไปครับก็จะไปดูที่การ์ดที่ถูก limit นะครับ ก็คือแบบจาก สอง หรือ สาม เนี่ยมา หนึ่ง เลยนะครับ เอาใบแรกก่อนเลยครับ Rivalry Warlord ครับ ใบนี้ โอ้โห พูดตรงๆนะ สมควรน่าจะไปสกัดดาวรุ่งรูนซะก่อนนะฮะ คือมันมันเกินมาแล้วนะ มันเกินมาแล้วรูนอะต้องสมควรที่จะตก tier ลงมาบ้างแล้วนะครับ เป็น deck control ที่ มีอายุ นานเหมือนกันนะ ใน meta นี้นะครับ อีกอันนึงเลยครับ Emergency ครับโห deck กำลังมาแรงอย่าง Rescue Ace ครับ ต้องถูก limit ลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่ามันก็จะเหลือแค่ Airlifter ตัว search เวทสอง แล้วก็ Emergency หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการให้วนเอาแล้วกันนะครับ ก็คือมีตั๋วไปกลับแค่ครั้งเดียวนะครับ นอกนั้นก็คือต้องไป search field มาเก็บเอาแล้วก็มาใช้ใหม่อะไรอย่างนี้ โหบอกได้เลยว่า Rescue Ace จะมีปัญหาแน่ๆนะครับ โชคดีว่า Airlifter ยังไม่โดน หนึ่ง ไปด้วยนะ แต่ผมคิดว่าคงไม่ทำอะไรกับ Rescue Ace แล้วแหละ ที่เหลือคงจะเป็นเรื่องของ Engine อื่นๆ ที่เอามาใส่ใน deck แล้วนะครับ ต่อไปครับ Semi Limit สอง ครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ คือเราก็คาดเดาอยู่แล้วว่ามันจะต้องโดนอ่ะก็คือ My Friend p e r l y นะครับ ต้องบอกว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ควรที่จะลดบทบาทมันลงไปนะครับสำหรับ deck มันนะ เอาจริงๆอ่ะโดนไปเนี่ยผมว่า deck มันก็ยังเล่นได้อยู่ดีนั่นแหละ แต่แค่ว่าจะต้องทำให้ speed มันช้าลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ให้ deck อื่นๆเนี่ยทยอยขึ้นมาได้แล้วนะครับ อีกอันนึงเลยครับ Big Welcome ครับ ตรงนี้เนี่ยโห Big Welcome นะทุกคน ใครที่เล่นลาบี้อยู่เนี่ย รู้สึกว่า limit ไปก็ไม่ได้คารนามืออะไรนะ เพราะว่า search ได้จากอารีนานะ แล้วมันแค่ limit แค่ สอง เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย limit ไปเหมือนไม่ limit อะว่ากันตามตรงนะครับ ต้องรอดูเลยครับว่า Big Welcome Semi Limit ไปแล้วเนี่ยจะมีผลมากแค่ไหน แต่ส่วนตัวผมนะ จากที่เห็นเห็นเพื่อนเนี่ยเล่นลาบี้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่ ต่อไปครับมาดูเปลี่ยนใจครับ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรไม่ใช่นะครับ ผมเปลี่ยนใจ Change of Heart เนี่ยปลดออกมา สอง แล้วนะครับ ถือว่าให้คนที่จะฝ่าบอร์ดเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากมาบ้างสำหรับ Change of Heart นะ deck สมัยนี้เนี่ยแรงแรงแม้ว่าจะ negate น้อยนะ แต่ว่า deck แต่ละ deck เนี่ยแรงแรงทั้งนั้นนะครับ สังเกตดูได้เลย ก็สมควรครับให้ Change of Heart เนี่ยปลดมา สอง นะครับ จะได้มีกำลังในการฝ่าบอร์ดเพิ่มมากขึ้น อีกอันนึงเลยครับตอมอครับ อันนี้เนี่ยโหน่าแปลกใจตรงที่ว่าทำไมถึง semi limit ตอมอเออแปลกเหมือนกันนะ ผมอะรู้สึกว่าตอมอเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยบาง deck อ่ะบาง deck กับบางคนแล้วกันใส่ลงไปใน deck meta ณปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ tier ใน meta สังเกตได้เลยว่า deck มันไม่ใช่แบบเผ่าเดียวกันอ่ะมันเป็นสหเผ่านะครับ ก็คือมีทั้งเผ่า สัตว์ปีก สัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย หรือบาง deck ก็ไม่ใช่เครื่องจักรล้วนก็เป็นนักรบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะใส่ตอมอลงมาได้ เออ ตรงเนี้ยผมมองว่าโคนามิเนี่ยอาจจะแบบกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนใส่เอามาหวังผลประโยชน์ในการคุมบอร์ดกับอีกฝ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะทำให้ต้อง semi limit ไปก่อนนะครับสำหรับตอมอ ก็เอาจริงๆใส่สองผมว่าก็ไม่ได้เสียหาย ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า deck ที่ใช้ตอมอเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่ได้กระทบอะไรหรอก ถ้าคนมันจะใช้มันใช้ได้อยู่แล้วแหละสองใบนะครับ ต่อไปครับ Unlimit ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่เหนือความคาดหมายเลยว่ะทุกคน นี่ครับ ไตวิเกตแฟกทอร์แล้วก็ Sky Striker Ace Engage นะครับ โอ้โห สองใบนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องปลดออกมาอยู่แล้วเนาะ deck มันไม่ได้มีผลงานอะไรใน meta เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปลดออกมาแล้วครับนะ โชคดีนะว่ามันไม่ปลดไดเดนนะครับ พูดถึงไตบิเกตนะ ไม่งั้นไตบิเกตก็อาจจะแบบแรงนะ ถ้าเอาไปเล่นกับซูดิแอคนะฮะ ส่วน Engage เนี่ยก็คงปลดออกมาขายของนะครับ เพราะว่าในบล็อก Premium Pack หรือว่าอื่นๆเนี่ยที่จะเสริม Sky Striker ในอนาคตเนี่ยก็มันก็ต้องให้อ่ะเออมันก็ต้องให้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยากให้ก็ตามนะ แต่ว่าในเมื่อเขาปลดมาแล้วก็ทำอะไรได้ครับทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าจะต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมในการเจอกับมันนะฮะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่านั่นแหละครับ ให้เขาหายใจหายคอได้บ้าง อ่ะโอเค ต่อไปครับ Dragonic Diagram ครับ ก็สมควรที่จะปลดนะ พร้อมกับ Field Floowandereeze เลยนะครับ deck มันเนี่ยคือหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าณเวลานี้นะครับ ก็เหมาะสมกับการที่จะปลดออกมามากๆเลย เพราะว่าเป็น deck ที่ anti meta ได้ใน meta นี้นะครับ เพราะว่า meta นี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเล่นหลุมเยอะ การที่มี deck ที่เล่นนอกเกมออกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใส่พวกชิปตรง Shifter ปากชงปากฉีกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้สู้กับ deck ใน meta ได้สนุกเหมือนกันนะครับ เออต้องมาดูกันเลยว่า Floowandereeze จะมีบทบาทกับ meta game banlist เดือนหนึ่งมากแค่ไหนนะครับ แต่ผมมองว่ามีผลแน่นอนครับ ต่อไปครับกันโดล่าคอสครับ มาถึงก็ปลดสามเลยครับ จากศูนย์นะ ไม่ได้ปลดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก errata มาแล้วนะครับ ก็สมควรที่จะปลดสามแล้วแหละ คงไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับกันโดล่าคลอสนะฮะ ก็ปลดก็ปลดฮะ <laughs> และนี่ก็คือผลสรุปนะครับจาก banlist เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเมื่อวานนี้เองนะฮะ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเล่นการ์ดกันอย่างสนุกนะครับ ผมก็ก้มหน้าก้มตานะครับ รับชะตากรรมต่อไปกับ deck Dragon Link ของผมอะมันไม่ปลด Chaos Ruler ออกมาทำไมวะทำไมมันไม่ปลด Chaos Ruler วะ <laughs> ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากรายการ KC Talk ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรับชมรายการอื่นๆจากช่อง Phenomenal ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
They don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the promise strength.